สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม ช่องรถไถมือสองศรีสะเกษ ร้านพีซีแทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษครับผม มื้อนี้มานำเสนอคูโบต้า 40 แรงสองคันเด้อพี่น้องเด้อ สองคันสองรุ่นนะครับผม ก่อนเข้าคลิปก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเช่นเดิมนะครับ กดติดตามให้นำแน่เด้อครับ ท่านใดบ่ทันกดก็รบกวนสละเวลานิดนึงนะครับผม ท่านใดกดแล้วก็ขอขอบพระคุณหลายๆ ขอให้เฮงๆ รวยๆ นะครับผม มื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับผม พี่น้องทางศรีรัตนะนะครับผม ทางอำเภอศรีรัตนะนะครับผม มาจับจองคูโบต้า L50 ไปใช้งานนะครับผม เดี๋ยวอาบน้ำแต่งตัวเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อย เดี๋ยวจัดส่งให้นะครับ ขอบพระคุณหลายๆ ครับผม ครับผม อ่ะ มาเบิ่งสองคันนะครับ สองคันนี่คือสองคันสองรุ่นนะครับ 40 แรงคือกัน แต่ว่าเป็นคนละรุ่นนะครับ คนละรุ่นจังใด คือตัวนี้สิเป็นสเปเชียลนะครับ สเปเชียลคือเป็น SP นะครับผม ส่วนอีกคันหนึ่งสิเป็นตัว DT นะครับผม เป็นตัวธรรมดานะครับผม สองคันนี้แตกต่างกันจังใด ภายในนะครับ ภายในต่างกันแค่ระบบปั๊มเชื้อเพลิงนะครับ SP ก็สิรองรับ B20 แต่ก็บ่แนะนำให้เติมนะครับผม เติมได้กรณีฉุกเฉินนะครับผม ส่วน DT ก็บ่ได้รองรับ B20 นะครับผม ระบบปั๊มเชื้อเพลิงบ่ได้รองรับนะครับผม สภาพพร้อมใช้พร้อมสอยทั้งสองคันนะครับ คันนี้ปี 61 คันนี้ปี 65 เด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งปี 65 ก่อนนะครับผม ปี 65 เครื่องเกียร์ดีนะครับผม เครื่องเกียร์ดี สภาพพร้อมใช้พร้อมสอย ยางหน้าหลังเดิม ครับ สีสันเดิม รถบ่ทันได้ล้างนะครับ 800 ชั่วโมงนะครับผม ยางหน้านี่แทบจะ 100% นะครับ ยางหน้าตีไป 80% นะ ยางหลังนี่ 90% ได้นะครับ ยางหลัง 90% ได้ เป็นรถไฮ่นะครับ คันนี้เป็นผานบุกเบิก ก็เลยใส่ผานหลังใหม่นะครับ คันนี้ก็เลยใส่ผานหลังใหม่ ซีลล้อนี่บ่เคยแกะนะครับผม ซีลล้อบ่เคยแกะ ฝาไฮดรอลิกบ่เคยเปิดนะครับผม PTO ก็ใช้งานหน่อยนะครับ ใช้งานหน่อย ยางหน้าหลังสวย หลังคาบ่มีแตกนะครับผม หลังเบาะก็ถือว่างามนะครับ เครื่องเกียร์นี่รับประกันนะครับผม พร้อมใช้พร้อมสอย บ่เคก บ่ดันน้ำ บ่ไอนะครับผม ท่อนคลัตช์บ่เคยรื้อ บ่เคยเปิดนะครับ เกียร์เดิมนะครับผม เครื่องเดิมๆ นะครับ เครื่องเดิมๆ สภาพพร้อมใช้พร้อมสอย ปี 65 เอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับผม ครับ ก่อนอาบน้ำแต่งตัวนะครับ รถเพิ่งมาฮอดครับ เดี๋ยวรีวิวให้เบิ่งก่อน ทดสอบการเฮ็ดงานให้เบิ่งครับผม คันนี้ 800 ชั่วโมงเด้อครับพี่น้อง 800 ชั่วโมง ไฮดรอลิกดี โฟบอกโฟวิวใช้งานปกตินะครับ เกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4เกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4 เฟืองท้ายเงียบนะครับผม ออกตัวเกียร์4สบายครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับผมรับประกัน พร้อมใช้พร้อมสอย รถบ้านสวยๆนะครับผม ปี65เอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับผมปี65อ่ะมาเบิ่งขั้นต่อมานะครับผมขั้นนี้ปี61นะครับปี61คูโบต้า40แรงนะครับเป็นตัว DT นะครับผม เป็นตัว DT เกียร์เฟืองท้ายระบบ โฟวิวทรงกำลังพวกนี้คือตัวเดียวกันกับ SP เด้อพี่น้องเด้อDT กับสีต่างกันแค่ระบบปั๊มเชื้อเพลิงนะครับผมปั๊มเชื้อเพลิง ที่เป็นบ่รองรับ B20 กับรองรับ B20 ส่วนภายนอกนะครับภายนอกก็จะมีต่างกันก็จะมีนี่แหละครับผมกล่องเครื่องมือ ตัวเก่าก็จะเป็นกล่องหน่อย ตัวใหม่ก็จะเป็นกล่องใหญ่กับกระทะก็สิรูปทรง เปลี่ยนไปน้อยนึงนะครับผม ตัวนี้ก็สีเนี่ยเบิงเต็มกว่านะครับผมเต็มกว่าห้อยเบานี่ครับผมก็สีเบานิดนึงแต่ถ้าเป็น SP เพิ่นก็สิค่อนข้างจะเบาหลาย ครับผม ห้อยเบานี่ครับ เบาหลาย กาด้านหน้าก็สิมีคิ้วโครเมียมนะครับผม โครเมียม ครับ กระจังหน้าก็สิมีมองนี้ครับตัดดำ น้อยหนึ่งแต่ถ้าเป็น DT ก็สิบ่มีครับ ที่ต่างกันแบบประมาณนี้นะครับผมเกียร์กับตัวเดียวกันแหละเดินหน้า8ถอยหลัง8เปลี่ยนทิศทางไม่ต้องยึดรถคือกัน single shuttle คือกันนะครับผม เครื่องถ่ายกับชุดเดียวกัน หลังคากับตัวเดียวกันครับเพียงแต่ติดสติกเกอร์ คนละแบบซื่อๆครับ ครับผมยางหน้าหลังเบอร์เดียวกัน ครับ DT ออกก่อน SP ออกหลังนะครับผม คร่าวๆกันประมาณนี้นะครับคันนี้ปี61ครับ คันนี้ 1,000 ชั่วโมงนะครับผม 1,000 กับ 60 กว่าชั่วโมง เสียงเครื่องกับนิ่มๆคือกันครับ เสียงเครื่องบ่ค่อยต่างกันปานใด DT ก็สิออกนิ่มๆนะครับ ส่วน SP ก็สิออกห่าวๆประมาณนี้ครับผม ระบบเกียร์ก็เดินหน้า 8 คือกันถอยหลัง 8 นะครับผม เกียร์ 1 โฟบอกโฟวิวใช้งานในปกติได้อพี่น้อง เกียร์ 2 เกียร์ 3 เกียร์ 4 เกียร์ 1 เกียร์ 2 หมาบ่ยอมหลีกให้ครับพี่น้อง เกียร์ 3 เกียร์ 4 ครับผมเฟืองท้ายก็เงียบๆนะครับคันนี้ เกียร์ดีครับผม เฟืองท้ายเงียบๆเลยครับผม สภาพพร้อมใช้พร้อมสอยครับ ครับผม คัน DT นี่ก็จะเป็นผานหลังตาช้างนะครับพี่น้องผานหลังตาช้าง ส่วนคัน SP ก็จะเป็นผานหลังใหม่นะครับผม ราคากะ คันนี้355ใบเทานะครับผม355ใบเทา ครับส่วนคันนี้คือ395ใบเทานะครับผม395ใบเทานะครับผม355ใบเทาประมาณนี้นะครับผมสองคัน ครับเข้ามาสองคันท่านใดสนใจกับเบอร์เก่าเบอร์เดิมครับผม 0816004753 นะครับผมเบอร์ไลน์ก็เป็นเบอร์นี้เลย 0816004753 อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับท่านใดหา 32 แรงกับมีเข้ามา2คันเด้อพี่น้อง MU กับสิมี49 55 57เด้อครับผม ครับเก็บงานเรียบร้อยก็เดี๋ยวผมมารีวิวให้เบิ่งครับผมมื้อนี้ก็รีวิว2คันก่อนครับประมาณนี้ครับผมขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ผมที่เข้ามารับชมนะครับคำเว้าใดว่าจาใดขาดตกบกพร่องผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามให้นำแน่นะครับผมฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่เด้อครับผมขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเฮงๆรวยๆครับผมบ่เจ็บบ่จนจากใจพีซีแทรกเตอร์ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ